ไหมคะว่าคนรู้จักของสอนหลายคนเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร
อืม
แล้วเสียชีวิตเกิดจากสาเหตุแบคทีเรีย H. pylori ซึ่งตัวนี้ช่วยได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันเป็นเหมือนการควบคุมเชื้อค่ะไม่ให้เจริญเพราะว่านอกจากการควบคุมเชื้อได้ค่ะมันไปรักษาการโรคกรดไหลย้อนได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือจากงานวิจัยของทางที่
โอ้ค่ะค่ะ
ตัวกัดกาดที่เขาทำตัวสารสกัดนี้มา
ของกากาศเขาใช้ตัวนี้มา
จากชะเอมเทศ
จากชะเอม
ใช่
จาก
เทศ
ค่ะ
พืชธรรมชาตินะคะโอ้โหนี่เคลียร์มากค่ะคุณเจคือความเสื่อมแบบแรกเลยเนี่ยนะคะคือความเสื่อมที่เกิดจากการย่อยดูดซึมไม่ดีลำไส้แปรปรวนซึ่งคนยุคนี้เป็นเยอะมากนะคะแต่ไม่รู้ตัวหรืออาจจะมาด้วยอาการท้องผูกท้องเสีย
อืม
ลำไส้อักเสบกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้เคลียร์จบ
อืม
คราวนี้อีกจุดหนึ่งที่แบบแคร์มากเลยคือเรื่องของระบบเมตาบอลิก
ค่ะ
สูตรนี้ช่วยยังไงคะ
ต้องไปเข้าใจของเรื่องลำไส้ก่อนนะคะ
อ่าค่ะ
ลำไส้เนี่ยมันเป็นแหล่งที่ดูดซึมวิตามินสารอาหารคือลำไส้เล็กส่วนต้นเวลาคนเราอะค่ะไลฟ์สไตล์ที่ผ่านมาค่ะเราไม่ได้สนใจอย่างเช่นเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดใช่ไหมคะรีบๆกินเนี้ยค่ะอาหารพวก junk food อะค่ะของมันของทอดพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้ตัวเซลล์ในลำไส้เล็กอะค่ะ มันมีความฟีบแบนลงอะค่ะเพราะมันเกิดการอักเสบบางทีก็จะเกิดเป็นโรคที่เรียกว่าแบบ
อ๋อ
leaky gut ลำไส้รั่ว
leaky gut ลำไส้รั่ว
วิธีการที่เราจะช่วยฟื้นฟูมันได้อะค่ะเราก็เลยใช้ซันไฟเบอร์เพราะมีนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะคะจริงๆมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
พืชชนิดหนึ่งอะนะคะที่มาช่วยฟื้นฟูสภาพเซลล์จากเซลล์ลำไส้เล็กที่มันลีบแบนนะคะให้มันฟูขึ้นมาเป็นปกติสามารถดูดซึมได้วิตามินแร่ธาตุอะไรได้ดีเป็นปกติถ้าลำไส้ที่ดีตัวเมตาบอลิกของร่างกายเราอ่ะมันก็จะดีไปด้วยมันมีการวิจัยมีการทดลองนะคะ
โอ้
ในข้าวขาวอะค่ะ glycemic index มันจะมีระดับที่สูงมากประมาณ
ค่ะ
90 เมื่อโรยซันไฟเบอร์อะค่ะจากการทดลองอะนะคะจะทำให้ GI index อะค่ะมันลดลงจาก 90 เหลือ 60 นี่คือเป็นการลดน้ำตาลให้กับร่างกายได้เลยอะค่ะ
โอ้